สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ในเรื่อง ราวที่ น้องๆนักเรียนเนี่ยได้ เรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ จากกิจกรรมที่พระอาจารย์ได้มอบหมายไป ก็ขอถามความรู้สึกนิดนึงว่าหลังจากปฏิบัติได้ไปเวลาทั้งหมด 7 วันเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ ซึ่งหลังจากที่พระอาจารย์ได้ให้กิจกรรมไปแล้วเนี่ย ก็มีคำถามที่ใช้ในการสะท้อนการเรียนรู้มาด้วยนะครับ3คำถามคือว่า รู้สึกอย่างไรได้เรียนรู้อะไรแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้อย่างไร นะครับในคำถามที่พระอาจารย์ได้ให้ไปเนี่ยในคำถามที่2นะว่าได้เรียนรู้อะไรเนี่ยก็มีนักน้องนักเรียนหลายคนเนาะได้ตอบเข้ามาอย่างมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร อดทน ใฝ่รู้แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ การยอมรับผลการกระทำตัวเองนะครับแล้วก็มีคำตอบอีกมากมายหลายข้อเลยที่ได้ตอบมานะครับก็ถือว่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเป็นคำตอบที่เราได้มาจากประสบการณ์เรียนรู้ของพวกเรา นะครับจากคำตอบที่ได้ไล่เรียงมาแล้วเนี่ย มันเป็นคำตอบที่มาจากประสบการณ์เนี่ยแล้วแต่ละ คำตอบที่ตอบมาเนี่ย ขอยกตัวอย่างทั้ง6คำตอบเนี่ยว่า มันมีประโยชน์แล้วเกิดประโยชน์อะไรกับตัวนักเรียนบ้างนะครับซึ่งอาจารย์ก็จะได้ นำคลิป หนึ่งมาอธิบายนะครับ ในสิ่งที่ได้เรียนรู้ ไปแล้วนะครับจากกิจกรรมนี้เนี่ย ทั้ง6คำตอบตัวอย่างที่อาตมาได้กล่าวมาว่า มันเกิดผลดีอะไรบ้างก็ขอเชิญรับชมดังต่อไปนี้นะครับ
1. ซื่อสัตย์สุจริต รักษาวาจาสัตย์ จริงใจต่อบุคคลรอบข้าง เสียสละเพื่อส่วนรวม ตั้งใจทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเท ไม่ทำชั่ว กลัวบาป 2. ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ช่วยเหลืองานครอบครัว ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท ใช้เวลาว่างหาความรู้เพิ่มเติม และยึดหลักอิทธิบาท 4ในการดำเนินชีวิต 3. อดทน ข่มใจจากสิ่งยั่วยุทั้งหลาย ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา มองโลกในแง่ดี รู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง 4. ใฝ่หาความรู้ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พัฒนาทักษะความรู้ ติดตามข้อมูลข่าวสาร และหาความรู้เพิ่มเติม เปิดใจรับฟังทุกความคิดเห็น นำสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้มาวิเคราะห์เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น 5. ปฏิบัติหน้าที่ รู้จักวางแผนการทำงาน รับผิดชอบในสิ่งที่ทำ ขยัน รอบคอบ อดทน ทุ่มเทกับสิ่งที่ทำ ไม่ทะเลถลาย มองว่าอุปสรรคคือบทพิสูจน์ตนเอง 6. ยอมรับผลจากการกระทำ ภูมิใจในผลงานที่ทำ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ยอมรับความจริง ไม่หนีปัญหา เปิดใจรับทุกคำแนะนำและคำติชม นำประสบการณ์มาปรับปรุงพัฒนาตนเอง
จากตัวคลิปความรู้เนี่ยที่ได้อธิบายทั้ง 6 คำตอบไปเนี่ยนะครับ ใน 6 คำตอบที่ตอบมานะครับ แล้วก็ตัวที่อธิบายไปนี้เนี่ย มันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญก็คือเป็น คุณสมบัตินะครับอย่างหนึ่งนะซึ่ง อยู่ในบทเรียนนี้ก็คือ การมีวินัยในตนเองนะครับ การมีวินัยในตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆนะครับ แล้ว มันมีความสำคัญต่อตัวนักเรียนอย่างไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้น ได้ไปชมอีกคลิปหนึ่งที่จะอธิบายถึงความสำคัญและความจำเป็น ในการมีวินัยและก็การปฏิบัติตนอยู่ในวินัยของตนเอง ว่ามันมีความสำคัญอย่างไร
ความสำคัญและประโยชน์ของการมีวินัยในตนเองคืออะไร ก่อนอื่น วินัยในตนเองคือการรู้จักควบคุมตนเองให้ประพฤติในทางที่ควร เกิดขึ้นเองโดยสามัญสำนึก มิได้เกิดจากอิทธิพลภายนอก เป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเจริญแก่ตนเองและผู้อื่น ไม่ขัดต่อศีลธรรมและระเบียบของสังคม 1. ความสำคัญของการมีวินัยในตนเอง เป็นเครื่องมือในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย เป็นเครื่องมือในการควบคุมสังคมให้เป็นระเบียบ เป็นสิ่งที่ใช้ปลูกฝังการรู้จักควบคุมตนเอง เป็นคุณธรรมพื้นฐานที่จะก่อให้เกิดคุณธรรมอื่นๆตามมา 2. ประโยชน์ของการมีวินัยในตนเอง ทำให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุข ทำให้สังคมและประเทศชาติเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง ทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
จะเห็นได้ว่านะครับการปฏิบัติตนนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในวินัยนะครับ ซึ่งเป็นสาระสำคัญที่สำคัญมากๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย พระอาจารย์เองเนี่ย ก็ได้สร้างกระบวนการเรียนรู้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ เราได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติก่อนนะครับ ให้เกิดทักษะในตนเองนะครับ เพราะระเบียบวินัยเนี่ยจะเกิดได้ก็คือเกิดจากการที่เราทำสิ่งต่างๆเนี่ย ซ้ำๆเป็นประจำจนเป็นหน้าที่แล้วก็กลายเป็นนิสัย และสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างความรับผิดชอบให้กับตัวเรานะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ แล้วเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ย มันต้องเริ่มจากตัวของเราก็คือการปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย ควบคุมตนเอง ควบคุมจิตใจ ให้ได้ซะก่อนแล้วก็ทำตามหน้าที่ สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งเสริมให้พัฒนาตนเอง แล้วก็ทำให้สังคม น่าอยู่ และเราก็สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเป็นสุข ขอเจริญพร